รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ผมอาหลีเฮียสิทธิ์นกรนะครับ วันนี้ครับผมก็จะพามาเล่นบาคาร่าเหมือนเดิมเลยนะครับ หลังจากที่ไม่เล่นมานานหลายๆวันแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้ครับก็เราก็จะอยู่ในห้องเซ็กซี่บาคาร่าห้อง2นะฮะ ซึ่งตาแรกครับผมขอลงไปที่แดงไปก่อนเลยนะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้อัดคลิปมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็หลายๆคนก็ inbox มาว่าคิดถึงผมก็โอเควันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นและกันว่าทำยังไงถึงคุณจะได้เงินจากตรงนี้นะฮะ โอเคไม้แรกเราบวกไปแล้วนะครับลงไป100 บาทเราบวกไปแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้ครับมันจะเป็นวิธีเขาเรียกว่าสำหรับสายชอบตอดนะฮะ สายตอดนะฮะกินน้อยๆแต่กินนานๆนะฮะโอเคตอนนี้ผมลงไปอีก100 บาทนะฮะในฝั่ง แดงนะฮะหรือแบงเกอร์นั่นเองนะฮะ ก็เหมือนที่บอกทุกๆคลิปเลยครับถ้าใครอยากได้เทคนิคนะฮะวิธีการอ่าน3เขาไพ่หันษานะฮะและวิธีการเดินเงินแบบขั้นเทพนะครับก็สามารถแอดไลน์มาหาผมได้เลยนะครับ ผมจะขึ้นไลน์ไว้ให้นะฮะก็หรือสแกน QR code ได้เลยนะครับผมจะขึ้นไลน์ให้นะฮะ โอเคไม้นี้เราเสียครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะฮะเรายังมีทุนอีกนะฮะ เราผิดแค่ไม้เดียวเองนะฮะ โอเคผมขอดูไพ่ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค โอเคครับไม้นี้ผมขอลงไป200 บาทนะฮะในฝั่ง player นะฮะ นะก็ คือการอ่านเขาไพ่ครับผมจะมีสอนอยู่แล้วนะครับถ้าใครอยากได้ก็สามารถ inbox มาได้เลยนะครับได้ตลอดนะฮะอาลีเฮียพร้อมที่จะพาคุณบวกตรงนี้จริงๆนะฮะไม่อยากให้คุณเล่นตรงนี้แล้วเสียจริงๆนะครับ โอเคนะฮะ โอเคเปิดมาแล้วฮะ โบะ3ฝั่งนั้น0ขอแต้ม6มา ฝั่งนั้นต้องโกงแล้วฮะต้องโกงแล้ว เรียบร้อยนะฮะบวกไปอีกแล้วนะครับบวกไปแล้วนะฮะ นะก็วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ คือให้หายคิดถึงดีกว่านะครับ โอเคตอนนี้ครับผมขอลงไป อยู่ที่190 บาทนะครับนะเพราะมันมีเศษอยู่นะฮะ มันมีเศษผมก็เลยจัดไปเลยนะฮะ จัดเศษไปเลยจะได้ทุ่นๆดีห้วนๆดีนะฮะ เปิดไพ่มา รีบๆเปิดเร็วรีบๆเปิดเร็ว มา โบะ ฝั่งนั้น6นะฮะฝั่งเรากงนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เรียบร้อยฮะ <laughs> โดนแดกเข้าไปนะฮะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะ เรายังมีทุนอยู่ฮะอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ ห้ามซีเรียสเด็ดขาดนะฮะถ้าซีเรียสยังไงเราเสียมากกว่าเดิมแน่นอนนะฮะเราต้องเล่นแบบมีสตินะฮะและมีสตังค์นะฮะ ถ้ามีสติเราจะสตังค์เราจะมาเองนะฮะโอเคตอนนี้ผมทบไปแล้วนะฮะมัวแต่พูดเมื่อกี้นะฮะ400 บาทนะครับ เพราะเมื่อกี้เราเสียไป190 บาทนะฮะตอนนี้ผมก็ต้องลงไปอีกนะฮะ มาดูกันเลยดีกว่านะฮะ โบะ กง เรียบร้อยฮะยังไงก็บวก สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ สวยงามตามท้องเรื่อง ก็มาดิก็มาดิครับ ก็มาดิก็มาดิครับ โอเคนะฮะตอนนี้ผมขอลงไป100 บาทนะฮะ น้ำเงินนะฮะลงฝั่งน้ำเงินไปเลย ลงฝั่งน้ำเงินไปเลยนะครับ มาขอดูหน่อยเร็ว บวกไปแล้วนะครับ โอเคฮะวันนี้ผมพักแล้วดีกว่านะฮะวันนี้พักแล้วนะฮะก็กำไรก็คือ500 บาทนะครับทุนเรา500ฮะเราบวกมา 1,000 เท่ากับกำไรเรา500 บาทนะฮะ ถ้าเราเล่นอย่างนี้สักประมาณ5รอบครับเราจะมีเงินทั้งหมดก็คือวันละ 2,500 นะฮะเล่นแบบเนี้ยค่อยๆเล่นแบบมีค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะครับเราไม่จำเป็นรอบหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องบวกเยอะๆนะฮะ บวกน้อยๆก็พอนะฮะแต่ ใช้การเล่นหลายๆรอบดีกว่านะครับ ถ้าเล่นอย่างเงี้ยยังไงคุณมีโอกาส เสียที่จะน้อยกว่านะฮะคุณจะบวกได้มากกว่านะครับสุดท้ายนี้ก็ไม่มีมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ